ໂຄ້ດເນາະ ແມ່ນອ້າຍ Yothin Thongthuam
เฮ้
สำหรับเนาะเบิ่งเบิ่งคลิปวิดีโอกันนี่เนาะก็คือเราเห็นในเรื่องเนาะจะมีหลักๆเลยเราต้องมีเป้าหมายแม่นบ่
อืม
แต่ในความมีเป้าหมายคือมีสามกลุ่มคนหนึ่งก็โตเฮาสองก็คือคนที่จะคอยเยาะเย้ยเฮาเลยเนาะ
อืมอืม
สามก็จะมี upline ของเฮา
อืม
แต่ที่หลักๆเลยใจความหลักๆก็คือโตเฮาต้องมีความคิดจะสู้ก่อน
อืมอืม
ถ้าเฮาคิดว่าเฮาเฮ็ดบ่ได้เฮาก็จะบ่ได้แม่นบ่
อืมอืม
ถ้าเฮาคิดใจจะสู้เฮาก็สามารถคือคนเนาะเขาจะคอยจะบอกสอนเฮาแม่นบ่ถ้าเฮาบ่ลงมือเฮ็ดก็บ่มีประโยชน์แม่นบ่ตัวนี้ คือเห็นเนาะลงมือเฮ็ดค่อยๆผ่านไปตามที่ที่เห็นในเห็นในคลิปเนาะ
อืม
คนอื่นก็หัวขวัญแม่นบ่คือเฮ็ด Successmore คือกันเฮาเฮ็ดทำอิฐเนาะเขาก็ดูถูกเฮาหัวขวัญเฮาเป็นบ้าบ่คือมาเฮ็ด Successmore บ่มีเวียกเฮ็ดบ่มันสิเป็นประมาณนี้เห็นบ่คือเห็นเนาะผ่านไปจนที่จริงเฮาเฮ็ดกายความสามารถของเฮาได้แต่เพียงแต่เฮาบ่เฮ็ดเท่านั้นเนาะเฮาสามารถเฮ็ดจนให้ขีดจำกัดถึงที่ว่าเฮามีชัยชนะได้เลยเนาะตัวนี้นะมันขึ้นกับใจเฮาเนาะใจเฮาให้ส่ำใดใจเฮาสู้บ่ถ้าใจเฮาสู้แน่นอนเนาะตัวนี้มันเฮ็ดให้เฮาสำเร็จได้แล้วก็เฮ็ดต่อเนื่องเนาะมันจะสามารถให้เราประสบผลสำเร็จได้แน่นอนเนาะตัวนี้ขอบใจ
อ่า